ใครที่เผชิญความเศร้าและความเครียดเป็นเวลานานมาหลายปี มักจะมีดวงตาคล้ำเป็นหมีแพนด้า และมีถุงใต้ตาที่บวมมากๆ เขาว่ากันว่ากรรมผ่านตาคิดว่าจริงหรือเปล่าคะ ไม่ว่าจะมีกี่โอกาสอันแสนอร่อย กี่ความสัมพันธ์ที่แสนจะงดงาม ต้องพลาดไป เพราะความเฉื่อยชาไม่มีชีวิตชีวาเลย แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ หนูมีเคล็ดลับมหัศจรรย์ที่จะช่วยให้กลับมามีดวงตาที่สดใส เปล่งประกาย และอิ่มเอิบเหมือนเด็กที่บ้าน นั่นคือลูกกลิ้งลดถุงใต้ตาจากอาเบราผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงที่ทำมาจากธรรมชาติกำจัดรอยคล้ำและถุงใต้ตา หลังจากใช้เพียงแค่ไม่กี่ครั้ง มีวิตามิน เอ ในน้ำมันเปปเปอร์มินต์จะช่วยให้ผิวกระชับ และริ้วรอยดูจางลงอย่างไม่เคยมีมาก่อน ผิวใต้ตาจะดูชุ่มชื้นขึ้นด้วยโพแทสเซียมในน้ำมันเปปเปอร์มินต์และแร่ธาตุจากสาหร่ายสีแดง ช่วยปรับสมดุลให้ความชื้นในผิว ป้องกันผิวแห้งและบวมน้อยลง รอยคล้ำรอบดวงตาจะค่อยๆจางลงด้วยค่ะ ราคาดีส่งถึงบ้านชอบมากๆเลย สาวๆ คนไหนที่ยังลังเลอยู่ อย่าปล่อยให้โอกาสสวยต้องหมดไป เดี๋ยวสินค้าขายไม่พอเอานะคะ รีบซื้อเลย